อันนี้เซตสอง
โอเคครับนี่เราอยู่กันหน้าร้านสาธิตครับกำลังทดสอบชุดใหญ่นี้อยู่นะครับผม ส่วนส่งมอบลูกค้านะครับ นี่ไปหมดนี้เลยนะครับ มีตู้เชอร์แมนนะครับ เอส เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ทั้งหมดสี่ใบนะครับ แล้วก็ sub จาก เอ็ม เค L นะครับ sub สิบแปดนิ้วนะครับอีกสี่ใบนะครับ ไปหมดนี้เลยนะครับแล้วก็มีตู้จาก พี เอ
อ่าเซตนี้นะครับเดี๋ยวอ่าผมเป็นเซตมอนิเตอร์นะครับ
เป็นมอนิเตอร์อันนี้เป็นทำหน้าที่เป็นมอนิเตอร์นะครับนี่ครับ Sherman เอส เอ็ม หนึ่งห้าหนึ่งทั้งหมดสี่ใบแล้วก็ เอ็ม เค L sub อีก สิบแปดนิ้วอีกสี่ใบแล้วยังมี power สี่แท่นนะครับจาก Modify
ขับแยกกันนะครับจาก Modify ขับเป็นแยก
พี เอ็กซ์ แอล สามพันหกร้อย นะครับนี่กำลังทดสอบอยู่
อันนี้ลองทีละสองเส้นนะเดี๋ยว ลองทีละสองเส้นครับผมพอเดี๋ยวอ่าเบเกอร์ผมตัด
ครับ
ไปไม่พอนะครับ
อ่า
น้อย
แล้วก็มี Modify ตัวนี้แล้วก็ทาดานี้ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นอ่าครอสเดี๋ยวสองตัวสองตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวยกระดับเสียงจาก
เครื่อง ครับผม ครับ ตัวยกระดับเสียงนะครับ Sonic Maximizer นะครับ
จาก อ่าจากคาดานะครับ
ทาดานะครับ ทดสอบอยู่นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ไปที่เกาะ
อ่านั่นเกาะพะงันเนี่ยไปเกาะ
เกาะพังงานนะครับลูกค้าที่เกาะพังงานสั่งเข้ามานะครับ นี่ชุดบทนี้เลยนะครับ ก็หึมสะใจแน่นอนนะครับ อยากได้ชุดแบบนี้ก็ติดต่อร้านสาธิตมานะครับเรามีจัดให้ท่านได้นะครับผมทั้งร้านอาหารผับบาร์อะไรก็เราบริการมาหมดแล้วนะครับผม นี่คือชุดที่ ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวส่งไปให้ลูกค้าเลยวันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจร้านสาธิตวิทยุและใช้บริการเราเสมอมานะครับผม อ่าหมดนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปเลยนะครับชุดใหญ่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
So I can't seem to say goodbye. Ooh, yeah. When I try to fall back, I fall back to you. Yeah. When I talk to my friends, I talk about you. Yeah. When the Hennessy's strong, all I see is you, is you, is you.